10 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่แยก บางบอนนะครับ หรือตลาดบางบอนถนนบางขุนเทียนนะครับ ตัดกับถนนเอกชัยนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีจราจรนะครับนายหนึ่งสองนายนะครับ ตรงนี้ ทุกคนต้อง ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายกฎจราจรนะครับ เพราะว่านายตำรวจนายนี้นะครับ ชอบมา ยืนดักนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ใช้วิธี นะครับ ออกใบสั่งบ้างนะครับ มีใบกระดาษขาวๆบ้างนะ ไม่รู้ว่าเป็นใบ อะไร นี่ครับก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละครับนะดูว่าจะมีการซ้อนท้ายกันไปไหมนี่แหละครับ คือวิธีของตำรวจสน.บางขุนเทียนนะครับไปแล้วเห็นไหมหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะครับ ให้เข้าไป นะ เห็นไหม ตำรวจทำได้ครับนะมันทำได้ทุกอย่างแหละ ทำอะไรถูกต้องไปหมดเลยครับ